อีกเรื่องหนึ่งไปดูเรื่องราวของ พ่อค้าหมูคนหนึ่งนะครับเขาไม่ได้ถูกปล้นแต่เขาให้การว่าถูกปล้นสาเหตุสำคัญก็เพราะว่ากลัวภรรยาจะตำหนิว่าเอาเงินไปใช้อย่างอื่น
ค่ะ อืม
สุดท้ายถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีในข้อหาแจ้งความเท็จนะครับ เล่นเอาตำรวจวุ่นวายกันไปหมดเลยนะครับกรณีของนายธงชัยศรีกล่อมอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นพ่อค้าหมูอยู่ที่ชัยนาทนะครับก่อนหน้านี้แจ้งความ ที่สถานีตำรวจสรรคบุรีนะครับว่าถูกคนร้ายสี่คนปล้นเอาเงิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ตัวเองเนี่ยเพิ่งจะกู้เงินสหกรณ์การเกษตรเขื่อนเจ้าพระยาเพื่อจะไปผ่าตัดหัวใจ นี่คือเรื่องที่ผูกออกมาตั้งแต่ต้นนะฮะ
ค่ะ
ไปกู้เงินสหกรณ์ จะเอาไปผ่าตัดหัวใจวงเงิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทและก็ถูกชิงเงินไป แปด พฤษภาคม ล่าสุดตำรวจบอกว่าไปค้นกล้องวงจรปิดตลอดเส้นทางหมดแล้วนะครับ ที่บอกว่าคนร้ายน่าจะหลบหนีไปนี่ไปดูตั้งแต่ต้นทางคือ ไปที่สหกรณ์ก่อน
อืม
แล้วก็ตามติดไปตลอดนะครับปรากฏว่าไม่พบเลยนะฮะ ว่าคนร้ายจะหลบหนีไปตามเส้นทางที่นายธงชัยกล่าวอ้างแต่กลับพบว่าจากกล้องวงจรปิด นายธงชัยขับรถออกจากสหกรณ์แล้วไม่ได้กลับบ้านแต่ปรากฏว่าไปหาพี่ชายที่อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี แล้วถึงวนรถกลับบ้านพัก กลายเป็นคนละเรื่องกับที่ให้การไว้ก่อนหน้านี้นะครับ สุดท้ายเจ้าหน้าที่ตามไปสอบถามพี่ชายของนายธงชัย พี่ชายบอกว่านายธงชัยเนี่ยขับรถเอาเงิน เก้าหมื่น บาทมาคืนให้หลังจากที่ยืมไปก่อนหน้านี้ ตำรวจเลยกลับไปเอาตัวนายธงชัยมาเค้นสอบอีกครั้งหนึ่ง จนกระทั่งยอมสารภาพนะครับบอกว่าไม่ได้ถูกโจรดักปล้นหรอกแต่ว่าติดเงินพี่ชายอยู่ยืมมา เก้าหมื่น บาทไม่มีตังค์ใช้เขา
อืม
ไม่รู้จะทำอย่างไรก็เลยวางแผนกู้เงินจากสหกรณ์ได้เงินกลับมาก็ไปคืนให้พี่ชาย แล้วบอกว่ากลัวภรรยาจะต่อว่านะครับที่สุดเลยต้องสร้างเรื่องสร้างราวขึ้นมาว่าขับรถมาดีๆมีโจรมาปล้นเอาไป ภรรยาบอกไม่ได้ต้องไปแจ้งความแบบนี้ก็เลยยอมไปแจ้งความด้วย
ค่ะ
ที่สุดก็วนมาอย่างจุดที่เราเล่าเรื่องนี้แหละฮะ ว่าตำรวจเขาก็เค้นสอบจนกระทั่งรับสารภาพว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจริง ที่สุดแล้วตำรวจแจ้งข้อหาแจ้งความเท็จ นำตัวส่งศาลจังหวัดชัยนาทดำเนินคดีทันทีนะครับ หลังจากส่งศาลแล้วศาลท่านบอกว่าให้ปล่อยตัวชั่วคราวและก็ให้พนักงานสอบสวนสืบเสาะพยานหลักฐานอย่างละเอียดมาเพิ่มเติมและให้กลับมาส่งตัวดำเนินคดีอีกครั้งหนึ่ง เรื่องทั้งหมดก็ประการฉนี้นะฮะ
อืม